สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ลูกสาวแกล้งพ่อละวันนี้ ลกเลยลก เออลก เป็นไงล่ะบัดนี้ เอาข้างนี้เอาข้างนี้ลูกเอาข้างนี้
เอาไปใส่กรอบไป
เออ เออเอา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 แล้ววันนี้พ่อลูกวันนี้เอาแล้ว เอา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  เป็นไหนเป็นไหน ยาซึกวันนี้มันขอยาซึก เอาพี่น้องครับพ่อเขาลูก ลูกลกลูกลกคนพอวันนี้พ่อลกขึ้นขอยาซึกวันนี้ เอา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  เออ เป็นไหนมาดิ เออ เออ เออเออ เป็นไหนมาดิ เอาขึ้นอีหลาเอาขึ้นอีหลาเอาขึ้น เอาขึ้น เร็วๆพอสิหนีแล้วเร็วๆไปใส่ไปใส่ พี่น้องครับ เอาแล้ววันนี้เอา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 พอเศร้าท้ายคลิปแล้ววันนี้เอาเอาเอา เอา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 ไปแล้ววันนี้พ่อลูกวันนี้ เอา เอา ออกปองไหนเนาะ สอดปองไหนเนาะ สอดปองไหนแล้ว พูด แลนอ้อมเวทีแล้วพูด ไปเบิ่งดูพี่น้องไปเบิ่งดู เมื่อยบ่ล่ะพ่อกับลูก เออ เออ เมื่อยดิเป็นเมื่อยที่ละบัดนี้ ระวังเบาหวานพอสิขึ้นเด้อลูกเด้อ เบาหวานพอสิขึ้น เพิ่นเมื่อย เบาหวานมันสิขึ้นนี่ละบัดนี้ ได้ลูกคุ้มไรเอาบัดนี้ พ่อกับลูกหยอกกันครับพี่น้อง หลังเวทีครับก็ขึ้นเซ็กซ่า เมื่อยเบาหวานขึ้นลี อีหลาหยอกพอจะได้กินน้ำมา ทางนี้ก็เมื่อยมาทางนี้บัดนี้ อีหลากับพ่อเมื่อยบัดนี้ หายใจบ่ทันแล้ว เป็นไหนล่ะครับพี่น้องครับ ม่วนไปนำคลิปนี้วะพี่น้องเอ้ย ลูกสาวกับพ่อแลนไล่หยอกกันครับ เอาพี่น้องเดี๋ยว ซีออนทัวร์ กรุงเทพนะครับ สมุทรสาครวัดบางปิ่งพอกันเด้อแล้วก็ วันที่ยี่สิบนะครับ อยู่วัดบางปิ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดครับอย่าลืมอย่าพลาดครับ ปล่อยเพลงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ครับพี่เอื้อยจิตตลาครับ อ่าทางช่องของ พี่จิตตลาเด้อ featuring กันนะครับ
อย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ครับ
มาอีกแล้ว มาไล่คิวอีกแล้ว
ปาด
มาไล่คิว
featuring ครับ
โอ้
ไปที่ช่อง
<laughs> ปาดบักขาม อ่า ให้ลาชิมมึงก่อนแน่
เอาเลยลูก
แจ้วก็ไปเห็นว่านำมาเนี่ย
โอ้ยอยากกินเด้อน้ำลายแตก น้ำลายแตกแม่
เอาพอหยุดอยู่ไสจ้า
บ่หยุดอยู่พุ่น
เอาเพิ่นบ่ได้เซ็กซาวบ่
บอยเขาอันนั้นโยเขาซ้อมแดนเซอร์อยู่ ซ้อมแดนเซอร์แล้วเขาสิเสก เออมันสองทุ่มกว่าเลยล่ะ
ปาดหน่อยหน่อยน้ำลายแตก
เขาจัด blocking แดนเซอร์อยู่ลูก ไปไปไปติดพอกันใช่เร็ว
ไปแล้ว อ๋อผิดไปใช่ไหมแค่นั้นแหละครับเมื่อกี้เสียงก็
เอา ตามมาหอเต็นเลยบัดนี้
อ้าว
พ่นมาพ่น
<laughs>
เข้าเด้อเข้าเด้อ
เออ
แล้วมันเมื่อย
อย่าซื้อคนวะ
มันเมื่อย เมื่อยที่ไหนยังเมื่อยเรา ที่ไหนยัง ที่เนื้อย่างเนาะ แรกๆ เธอตื่นหกโมงตื่น
ตื่นเขาบอก
สี่โมงออกไปแล้วสี่โมง สี่โมงแรก
เอาขึ้นมาสี่โมงแลง
เราเพื่อนที่หอดก็แจกพอดี หกโมงเสร็จแล้วหกโมง ทุ่มเริ่มเสร็จแล้ว สองทุ่มนะ โอเคสองทุ่มเอาไปกับผมมาก็แจกเนาะ
สองทุ่มอย่างเขาเลยต้องหกโมงเช้า
เป็นบ้ามันรถติด รถนั่นแหละเขาบอกให้แล่นเออ
รถติดอย่าง
อ่ะพ่อกับลูกมันมาหยอกกันถึงเต็นท์นะครับ
เขาบอกให้แล่นกลางเว้นรถแนวนี้ รถเจ็ดที่นั่งมันคือรถตู้ บอกให้แล่นรถสีดำเขาบอกให้แล่นตอนเช้า เขาให้แล่นสีขาว
โอ้ยยังมาตัว
อย่ามาตัวลูกละโอ้ย ตัวหอดลูกของเต้า
เออสิไปอยู่มืออื่นหัดไปอยู่ แล้วก็แรงๆสิออก กินเนื้อย่างแล้วไปเนาะ
หน้าเหรอ
แต่งตัวสี่สามถุ่มแล้ว
ลาพระได้เซ็กซ่าอยู่
ก็คือเพลงโชว์อยู่ไหม
บ่
พอพอ เออเน้นนะ
พอกันใช้ตัวลูกครับพี่น้องครับ ตัวว่าอุ๋งอิ๋งชวนลงกรุงเทพตอนกลางคืน
ต้องไป
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ยอมไปครับ
เพราะว่าเรา ก่อนปีใหม่
โอ้ยเพิ่นบ่ยอมแล่น
จำได้ไหม
ทั้งเว็นครับ
ที่เมียเราให้ดอกอ้อมาน่ะแหมดอกอ้อทุ่งทองน่ะแหมจำได้ไหม
เพิ่นสิแล่นกลางคืนเพิ่นว่า มื้ออื่นเพิ่นสิไปบ้านอุ๋งอิ๋งก่อนครับ จั่งสิกลับกรุงเทพ ไปกรุงเทพ
อันนี้ก็เช็คทางเสร็จแล้วด้วย
ยามแลง
ไม่เสร็จ
เสร็จ
เอาพี่น้องครับ ฝากพี่น้องทั้งวัดบางปิ่งเด้อ พี่น้องชาว เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาล่ะครับ ฝากรอติดตามนะครับ อยู่วัดบางปิ่งนะครับ เป็นงานฟรีนะครับ มื้อวันที่ยี่สิบนี่แหละครับ อยู่วัดบางปิ่งนะครับ ไปถ่ากันอยู่พุ่นละนะครับ ไปแค่มื้อเดียวครับ แล้วก็กลับมาอีสานต่อนะครับ ฝากพี่น้องต้อนรับอีหลาอยู่ทั้งวัดบางปิ่ง แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดอย่าลืมอย่าพลาดอย่าลืมแชร์ ชมแชร์เชียร์ล่ะครับ เพลงอีหลา featuring ครับ เอื้อยจินตลานะครับ ปล่อยทั้งช่องนะครับ ของเอื้อยจินนะครับ ฝากพี่น้องรอชมแชร์เชียร์ซอยกันล่ะครับ เพลงของอีหลา featuring ครั้งแรกนะครับ กับเอื้อยจินตลานะครับ
เอาบอกไปมือไปยางออกมา
เออ
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็ค่อยไปหาเรา
อีหลามันมาชวนพอมันลอง
ไปจะได้หมู่บ้านก็ไป
ไปกรุงเทพพร้อมกันครับ ชวนไปเฮือนบ่นี่
ไปจะได้เจ้าของบ่ตื่น
เออ
นอนมาสั่น
มันชวนกันไปเฮือนครับ ก่อนลงกรุงเทพยามแลงครับ ได้ปากกาไหมโอ้ยยำตุยตุยเอาเดี๋ยวจักหน่อยอีหลาจะขึ้นเช็คซาวด์แล้วครับพี่น้องครับ
เจ้าก็เต็มเปียเลยเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวไป ไปติดตามคลิปนะครับเช็คซาวด์บนเวทีนะครับ
จ้าเป็นอย่างพอจิตา
คลิปนี้เสี่ยบี้กับสิฝากไว้ส่ำนี้ละฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งของเสี่ยบี้นะครับ ดันให้ถึงแสน subscribe ครับ อีกนิดเดียวนะครับ อีกอีกแค่ มาถึงฮอด สี่พันนะครับ ประมาณสี่พันกว่าๆนี่แหละครับสิถึงสิถึงแสนแล้วฝากพี่น้องครับเด้อเป็นกำลังใจครับช่องเสี่ยบี้ช่องเล็กๆช่องน้อยๆนี่แหละครับช่องที่ผู้ติดตามมาถึงแสนครับ ฝากดันช่องเสี่ยบี้ถึงแสน subscribe นะครับ แล้วก็เดือนนี้ครับ เสี่ยบี้สั่งเฮ็ดชุดให้อีหลาแล้วนะครับ เดือนหน้าที่เป็นเดือนวันเกิดของเสี่ยบี้พร้อมที่เอามาชุดมามอบอุ๋งอิ๋งแล้วก็ขอบคุณทั้งพี่ไก่นะครับ ขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะครับ จากเช็คนะครับ ร่วมนะครับ ร่วมร่วมว่าอย่างนี้ร่วมนะครับหุ้นครับเสี่ยบี้ในการตัดชุดชุดนี้ครับ เพื่อมอบให้อุ๋งอิ๋งนะครับ ในเดือนมีนานี้มาเราติดตามครับว่าชุดใหม่ที่เสี่ยบี้จะมอบให้อุ๋งอิ๋งจะเป็นยังไง จะออกแบบมาแบบไหนเซอร์ไพรส์แน่นอน กับการรอคอยหนึ่งแสน subscribe ในเดือนหน้านี่นะเสี่ยบี้เสียมามอบอีหลานะครับ ตรงกับวันเกิดของเสี่ยบี้ด้วยนะครับ ฝากติดตาม ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามแล้วกันครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ